สวัสดีจ้าสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้อยู่สวนเด้อจ้าพี่น้อง กลับมาสงกรานต์ก็สิมาถ่าย อัปเดตสวนให้เบิ่งจ้านี่ก็ เป็นไว้ทำหม้องจอดรถสำหรับไผสิมาชมสวนจ้า แต่ว่าก็ถมไว้เพื่อได้เฮ็ดอิหยังจ้า เพื่อได้ปลูกบ้านปลูกหยัง ติดถนนจ้าทางไปบ้านผู้พระ อีกฝั่งก็จะเป็น ทางไปบ้านโนนเมืองจ้า ต้นผักหวาน อันนี้ถนนหน้าสวนจ้า สะดวกสบายหม้องจอดรถก็บ่อึดจ้า มื้อนี้เราสิพามาชมอุโมงค์ต้นไม้เด้อจ้า เริ่มต้นจากหน้าสวนนี่จ้า ทางด้านนี้ก็สิรกแหน่จักหน่อยนี่จ้า พามาชมเอ่อ ถ่ายเบิ่งหลายรอบแล้วจ้าแต่ว่ามาชม ว่าต้นไม้เขาใหญ่ส่ำใด อายุ สามปีสวนสามปีกว่า ความยาวของอุโมงค์ต้นไม้อยู่สวนเฮา อันนี้ก็จะเป็นสระเด้อจ้าด้าน ซ้ายด้านขวานี่ก็แม่น นี่สิเป็นท้องอุไรนี่รัดปลูกไว้ ขอบสระแต่ว่าหน้านี้หน้าแล้ง เอ่อน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นมาบ่ถึงจ้าเพราะว่า บ่อมันมีหลายบ่อจ้ามีแปดเก้าบ่อ โซลาร์เซลล์มีแผง แผงเดียว ถ้าแดดบ่ดีโซลาร์เซลล์เขาก็น้ำเขาก็บ่แห้ง ตั้งแต่กี้หม้องนี้ปลูกผักกันจอง จ้าปกติอ่ะตะกี้ปลูก ถนนนี้ด้านซ้ายนี่ก็สิเป็นโล่งๆเพราะว่าปลูก ชมพู่พันทิพย์จ้า เพราะชมพู่พันทิพย์เขาใหญ่เห็นบ่จ้านี่ ต้นชมพู่พันทิพย์หนอนด้วง เขา ดูแลยาก หนอนกินต้นตายเบิดแต่เสียดายคักต้นใหญ่เป็นดอกแล้วจ้า ว่าสิเฮ็ดหม้องนี้เป็นถนนชมพู่พันทิพย์ ก็ ดีอย่างตรงที่ว่าแม่เรา เอาพวกต้นไม้เศรษฐกิจซุ่มยางนามาแซมไว้ นี่ก็เลยเป็นห่างๆจากอุโมงค์ต้นไม้ช่วงนี้ปกติสิเฮ็ดเป็นถนนชมพู่พันทิพย์ แต่เริ่มต้นเฮ็ดสวนจ้า นี่หญ้าคาก็งามคัก ทางนี้ก็แม่แล้วก็ขี่มอไซค์เข้ามา เพื่อจะเหยียบหญ้าให้เขาตาย บ่แม่นโคกบ่แม่นป่าเด้อจ้ะสวนเฮา หญ้าคางามงามพี่น้อง บรรยากาศก็ดี ว่าต้นไม้กำลังร่มรื่นเนี่ยจ้ะ สานี่ก็มีน้ำแหน่จักหน่อย เพราะว่าโซลาร์เซลล์ดึงมาถึง ฝั่งนี้ก็มีแหน่จักหน่อย อีกฝั่งทางพุ่นเป็น ถนนทองอุไรของรัฐแต่ว่าทองอุไรแล้วบ่งาม มันเลยปลูกถนนทองอุไรไว้ เขาบ่มักน้ำน้ำซึมจ้ะ เขามักแห้งๆ ทางนี้หญ้าคาขึ้นหลายจ้ะ ปลูกหยังก็ยาก แล้วก็ดูแลยาก บักเดือ มันก็สิเป็นต้นกล้วย ฟังทางนี่กล้วยบักพร้าว ซ้ายมือกับกล้วยบักพร้าวบักฮุงบ่อืดแนวกินจ้าอยู่สวน บักฮุง บักเขียบ นี่แหละจ้าป่าเห็ด ในอนาคต นี่ก็จะเป็นสาบัวแล้วจ้า สาบัว สาบัวแล้วก็ ต้น บอน มาฮอดหม้องนี้ก็จะร่มรื่นแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่า อ่าอย่างหน้า สิปลูก เขาบ่ตายจ้าช่วงนี้เขาสิมีน้ำ ก็เลยงามกว่าหมู่ ด้านข้างก็ สาบัว ดอกอ่าดอกบัวพันธุ์บัวกำลังงามจ้ามีทุกพันธุ์ บัวสวยงาม แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ต้องมาซื้อหน้าสวนจ้า มีหลายสายพันธุ์ ช่วงสิบสิบเอ็ดโมงนี่ดอกเขาจะบานงาม ฟังทางนี้ก็สิมี กล้วยก็ บ่อปลา ปากบ่อปลาก็สิเป็นถนน เอารถเข้ามาจ้าเฮ็ดถนน สำหรับรถแล่น ร่มรื่นเด้อจ้าเป็นธนาคารต้นไม้ ในอนาคต มีมูลค่าจ้า จากเขาเคยซื้อมาต้นละสิบสิบห้าบาทตอนนี้ มันก็มูลค่าเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆจ้าบอนแบล็คเบอร์รี่ เพิ่งเขาขยายพันธุ์ เร็วคัก แม่เราก็เลยขยายมาไว้รอบ รอบอ่าสาบัว นะจ้าผักอ่า เนี่ยก็คือผักหนอกเด้ใบบัวบกกับบัวอืดเพ่ ป้องกันหญ้าคา ท่านได้เบิดได้จ้าอุโมงค์ต้นไม้ไปไปต่อ ด้านขวาก็จะเป็น ผักน้ำจ้าผักน้ำกับกำลังงามมองนี่มันน้ำมันซึม น้ำหึมคนอีสานเอิ้นน้ำหึม ก็เลยปลูกผักน้ำได้ แล้วก็มีลิ้นจี่ แถบนี้ก็จะร่มรื่นเพราะว่าปลูกต้นไม้ปลูกแต่ก้อนมูเขาบ่ตาย จะลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ติดลูกลิ้นจี่กล้วย ฝั่งขวามือจะปลูกลิ้นจี่ ฝั่งซ้ายมือนี่ แม่แล้วก็สิปลูกพวกพริก ผักจ้า ใกล้แท่งน้ำ เพราะว่าอ่าแท่งนึงนี่เป็น แท่งเก็บน้ำแล้วเราก็ต่อก๊อกต่อสายยางมาหดน้ำได้ ปลูกไว้พอกินจ้าแล้วก็จะมีต้นผักหวานต้นพันธุ์ เสียงหลานเล่นน้ำ จ้าอุโมงค์ต้นไม้ นี่แค่สามปีกว่าได้จ้าพี่น้อง บักลิ้นจี่บ้านเฮากับปลูกงามงามกล้วย บ่ต้องดูแลยากจ้าสานี่ก็ บัวคือกันจ้าทุกสานี่ก็จะมีป่า เพราะว่ารัฐก็ซื้อป่าพันธุ์ป่ามาปล่อย แล้วก็ขยายบัวสวยงามมาไว้แต่ละสา ขยายไว้ทุกสาจ้าแต่ว่า ป่าเขากินเบิด อืม อันนี้ก็จะเป็นข่าจ้าแม่แล้วปลูกข่าไว้ ก็ได้กินข่าอ่อนต้มข่าแล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นสาคูเด้อจ้า สาคูขาวจ้าพี่น้อง แต่ว่านานี่เขาบ่แม่นนากินสาสาคูจ้าบ่ มีแต่ต้นสาคู แบบผักกระเดาแล้วก็ลิ้นจี่ละมุดอยู่ฝั่งขวามือ หมากละมุดกระโดกดกจ้ะเอาไป ยังมาแวะ นี่มะขามป้อมยักษ์ นี่ลิ้นจี่ละมุด กลับทางเก่า อุโมงค์ต้นไม้บ่ทันได้สุด อันนี้ก็เป็น ไม้ด่าง จ้ะเขาก็มาปลูกเสริม ใต้ต้นไม้ ย่างตะมดแดงจ้ะพี่น้องมดแดงบ่ทันได้มา เขาน่าจะเขาย่านมดดำคือใดบุ นี่ นี่คุณแม่ นอนอยู่เปร้านเล่นน้ำ นี่ล่ะร่มรื่นคัก บ่ต้องไปเที่ยวไสไก่ให้เปลืองเงิน เที่ยวสวนเจ้าของก็ สำบาย อีกสาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสวนบักพร้าว บักพร้าวบักม่วงฝั่งขวามือก็สิเป็น เอ่อ ลิ้นจี่มันเบอรี่ละมุด สองดื้อเล่นน้ำร้าน นี่จ้าข้างๆนี่ผักหวานเบิดที่จ้าเนี่ย นี่ ผักหวาน สีเขียวๆนี่ ขวามือซ้ายมือลัดนี่ ผักหวานเบิด นี่แหละจ้าเขาคือ สักหน่อยก็ได้กินเห็ดแล้วจ้าพี่น้องเพราะว่าใบไม้เขาร่วงแล้ว พอเกิดใบไม้ร่วงแล้วก็เกิดการทับถมจ้า ป่าที่เขาสร้างด้วยตัวเองปลูกเอง โดยที่บ่ต้องรอธรรมชาติจ้า ช่วงนี้ ร่มรื่นคัก ผู้อืดแนวกินจ้าบักนัดสับปะรด ปลูกไว้เบิด บักพร้าวก็อายุสามปีกว่าจ้าเริ่มใหญ่ละ บักม่วงปีนี้ก็ดกคัก บักม่วงก็มีเกือบทุกพันธุ์บักชมพู่ เอ่อทุเรียนลิ้นจี่ บักไฟ จ้าคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ละสิพาเน้น ย่างเบิงอุโมงค์ต้นไม้ จากต้นทางจนว่าสุด จ้าสุดซ้ำนี่ แม่น้องทราย
คิดว่าที่เรามันลงสายนี่หมดก็แรง น้ำยังขึ้นกระตุยคนนี้มารับสด น้ำไหล
บักพร้าว
สอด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  ที่มันไหล
น้ำมันบ่แห้งดอกมื้อนี้มันเป็นมันครึ้ม นี่ก็ป่าไผ่ด้านหลังแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น สวนบักขามเทศบักขามแปร จ้าสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวทาย อย่างอื่นให้เบิ่ง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า